สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เนี่ยเราจะเริ่มขึ้นการเรียนหน่วยใหม่ นั่นคือหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ในหัวข้อเรื่องใหญ่ที่มีชื่อว่า วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นเย้ ดูซิว่าในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เนี่ยเป็นหน่วยสุดท้ายของวิชาหน้าในสาระหน้าที่พลเมืองเนี่ยเราจะได้เรียนอะไรบ้างเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆกันเนาะ พร้อมยังเอ่ยพร้อมแล้วไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณครูขออนุญาตชี้แจงพวกเรานิดนึงว่าในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เนี่ยเราเรียนไปแล้วเราจะได้รับความรู้ดีๆอะไรบ้างหน่วยนี้นั่นคือตัวชี้วัดที่ 1 นักเรียนเนี่ยจะสามารถเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตในสังคมได้ ในสังคมไทยได้นั่นเอง 2. นักเรียนเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนต่างๆของนักเรียนเอง ผมเชื่อว่าในชุมชนหรือที่อยู่ที่พักอยู่อาศัยของเราเนี่ยอาจจะมีการกระทำหรือมีภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆที่ดีงามของชุมชนของพวกเธอเองเดี๋ยวเราจะมาให้เผยแพร่ซึ่งกันและกันเนาะ สำหรับวันนี้และหน่วยนี้ ดูกันดีกว่าในเรื่อง วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เนี่ยจะมีเรื่องหลักๆให้เราได้เรียนด้วยกัน 2 หัวข้อเรื่องอย่างเอง หัวข้อแรกคือวัฒนธรรมไทย กับอีกหนึ่งหัวข้อภูมิปัญญาท้องถิ่น ในสำหรับคาบเรียนนี้นะครับเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยแต่ช้าก่อนหลายคนคิดว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยหมายถึงลอยกระทงสงกรานต์ บุญบั้งไฟอย่างเดียวแห่นางแมวอย่างเดียวจริงๆก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดมาดูกันว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คืออะไรกันแน่มาดูกันดีกว่าไปเลย มาแล้ว วัฒนธรรมไทยหมายถึงสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงามของความเป็นมนุษย์ แต่ต้องเป็นแบบแผนและแบบแผนนั้นเนี่ยจะสามารถใช้ในการดำเนินชีวิตของคนในสังคมที่ปฏิบัติสืบต่อกันตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ ว่าง่ายคือวัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่ดีงามแสดงถึงความเจริญงอกงามของความเป็นมนุษย์เราเนี่ยที่เราได้ปฏิบัติตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษมาถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยอย่างเป็นแบบแผน และแบบแผนนั้นนะคนรุ่นหลังๆเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยก็ได้ใช้แนวทางในการดำเนินชีวิตในสังคมที่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมนั้นเนี่ยมาใช้จวบจนปัจจุบันดูหน่อยว่า วัฒนธรรมไทยที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทยเนี่ย มี 4 ประเภทหลักๆนักเรียนได้ทำกันบ้านไว้คร่าวๆในสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับมาทบทวนกันดีกว่าว่า 4 ประเภทที่เป็นแนวทางที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทยเนี่ยมีอะไรบ้าง 1. คติธรรม 2. วัตถุธรรม 3. เนติธรรม และ 4. สหธรรม ไปดูกันเลย อันแรกนะครับข้อที่ 1 คติธรรมเนี่ยหมายถึงวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับหลักการดำเนินชีวิตซึ่งเราได้หลักการดำเนินชีวิตเหล่านี้มาจากหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่ได้มาจากพระพุทธเจ้าท่านอย่างเช่นดูกันว่าศาสนาพุทธเราเนี่ยได้สอนคติธรรมอะไรไปบ้างอย่างเช่น เราเนี่ยควรมีความเมตตากรุณา ความกตัญญูกตเวที ความซื่อสัตย์สุจริต และความขยันหมั่นเพียร ซึ่งคติธรรมคุณธรรมต่างๆเหล่านี้ได้สอดแทรกไว้ในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาซึ่งเราก็ได้นำเอาความดีงามต่างๆในหัวข้อคติธรรมเหล่านี้มาใช้เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของพวกเราอย่างเช่นในรูปภาพด้านซ้ายมือเป็น นักเรียนผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูอยู่เนี่ย เขากำลังตั้งใจอาจจะทำการบ้านเขียนงานหรืออ่านหนังสือด้วยหน้าตาที่มุ่งมั่นตั้งใจ ซึ่งแสดงเห็นว่าเด็กคนนี้ได้มีคติธรรมในหัวข้อที่มีชื่อว่าการศึกษาเล่าเรียนด้วยความขยันหมั่นเพียรนั่นเอง ต่อไปเด็กด้านขวามือของเราใส่ชุดสีฟ้ามีผ้ากันเปื้อนสีขาวสวมถุงมืออย่างเรียบร้อย เขากำลัง ล้างจานล้างช้อน ล้างถ้วยชามต่างๆเด็กคนนี้เขากำลัง ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ซึ่งเด็กคนนี้ได้แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีคือการตอบแทนพระคุณพ่อแม่โดยการช่วยงานเล็กๆน้อยๆเนาะ ถึงเป็นเด็กตัวเล็กเราก็สามารถช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้เหมือนกันนี่ก็ถือว่าเป็นคติธรรมอย่างหนึ่งที่เด็กสองคนเนี่ยได้ใช้ในการดำเนินชีวิตในสังคมอย่างดีงามนั่นเอง ต่อไปข้อที่2วัตถุธรรมง่ายๆเรารู้จักความเป็นวัตถุใช่ไหมวัตถุคือสิ่งที่เราเนี่ยมองเห็นจับต้องได้สัมผัสได้ และวัตถุเนี่ยเกี่ยวอะไรกับวัฒนธรรมจะเห็นได้ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะมีการพัฒนาการของวัตถุสิ่งต่างๆมากมายแต่อดีตจนปัจจุบันเราก็หยิบยกสิ่งต่างเนี่ยเอามาใช้เป็นถ้าจะเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตประจำวันไปแล้ว อย่างเช่น บ้านเรือน ยานพาหนะ เครื่องมือเครื่องใช้ หรือแม้กระทั่งเครื่องแต่งกายแต่ละชาติ ชุดแต่งกายประจำชาติต่างๆ ก็ถือว่าเป็นวัตถุเหมือนกัน เพราะเสื้อผ้าเราจับต้องได้เรามองเห็นเนาะ ถือว่าเป็นวัตถุธรรม มาดูกันดีกว่าว่าวัฒนธรรมด้านวัตถุธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดจากภูมิปัญญาของแต่รุ่นบรรพบุรุษของเราและสืบทอดต่อกันมาอย่างช้านาน เช่น การสร้างบ้านเรือนทรงไทยเนี่ยเขามีเหตุผลว่าตั้งแต่ว่าทำไมในอดีตถึงต้องสร้างบ้านเรือนทรงไทยทำไมต้องยกใต้ถุนสูงทำไมต้องมีหน้าต่างเยอะนั่นเพราะว่าบ้านเมืองไทยของเราในสมัยก่อนเนี่ยอากาศก็ร้อน เนาะเพราะฉะนั้นเขาจึงสร้างบ้านที่มีหน้าต่างเยอะไว้ระบายอากาศทำไมต้องยกใต้ถุนครึ่งสูงเพราะว่า เหตุผลข้อแรกคืออาจจะป้องกันน้ำท่วม 2อาจจะใช้พื้นที่ใต้ถุนบ้านเรือนเนี่ยไว้ใช้สอยสิ่งต่างๆไว้เลี้ยงสัตว์หรือไว้เป็นที่พักผ่อนหรือไว้ทำกิจกรรมต่างๆ ภายในบ้านโดยใช้พื้นที่ทั้งล่างบ้านหรือใต้ถุนบ้านเรือนเนี่ยเป็นพื้นที่การใช้ประโยชน์ หรือแม้กระทั่งเครื่องจักสานตะกร้าผ้าถักทอไหมต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัตถุธรรมเพราะว่ามันเป็นวัตถุที่ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเราเนี่ยได้ใช้ภูมิปัญญาต่างของเขาเนี่ยได้สรรสร้างรังสรรค์ขึ้นมากลายเป็น วัตถุทางวัฒนธรรมแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่เราควรจะ รักษาไว้หรือแม้กระทั่งเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆในยุคปัจจุบันเนี่ยที่ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อให้เกิดความสวยงามและสร้างความบันเทิงต่างๆนี่ถือว่าเป็นวัตถุธรรมเหมือนกันเนาะ ซึ่งในแต่ละประเทศแต่ละท้องถิ่นก็มีวัตถุธรรม ของเขาที่โดดเด่นแตกต่างกันไปหรือก็มีวัตถุธรรมบางอย่างที่เราใช้ร่วมกันเป็นสากล 3ด้านเนติธรรม หลายคนเนี่ยที่มีคุณพ่อเป็นตำรวจหรือเป็นคุณพ่อเป็นทนายเป็นอัยการต่างๆนั่นแหละคุณคำว่าเนติเนติเขาเนติเนี่ยคำว่าเนตินั่นเกี่ยวข้องกับหลักทางกฎหมายแน่นอนคำว่าเนติธรรมหมายถึงวัฒนธรรมทางอะไรครับแน่นอนทางด้านกฎหมาย กฎหมายเนี่ยเราสร้างขึ้นมาทุกประเทศมีเหมือนกันและทุกคนต้องใช้แบบแผนกฎหมายเนี่ยในการใช้ในการดำรงชีวิตเหมือนกันให้เป็นแบบแผนเดียวกันให้เกิดขึ้นความสงบในสังคมเพราะกฎหมายเนี่ยมีไว้เพื่อบังคับและควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคมสมาชิกสังคมเนี่ยให้อยู่ในระเบียบ แบบแผนโดยที่ไม่ทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นผู้ที่ฝ่าฝืนจะได้รับโทษตามกฎหมาย ถ้าสมาชิกทุกคนในสังคมเนี่ยปฏิบัติตนตามกฎหมายได้เนี่ยสังคมก็จะสงบสุขไม่เกิดความวุ่นวายอันเป็นซึ่ง สังคมหรือวัฒนธรรมที่ดีงามโดยใช้หลักกฎหมายมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตที่เรียกว่าเนติธรรมนั่นเอง คุณครูขออนุญาตขยายความด้านวัฒนธรรมทางด้านเนติธรรมต่อกันเนาะว่าด้านเนติธรรมเนี่ยส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมอย่างไร ข้อแรก เนติธรรมและกฎหมายเนี่ยจะควบคุมพฤติกรรมของบุคคลให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม และไม่ไปละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นเพราะมีกฎหมายในการให้กรอบว่าสิ่งใดควรทำหรือสิ่งใดไม่ควรทำเอาไว้อยู่เนาะ และกฎหมายยังคุ้มครองรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งถ้าไม่มีกฎหมายมาควบคุมนั่นเองคิดเอาแล้วกันว่า สังคมเราจะเป็นยังไงแน่นอนว่าทำให้เราเกิดความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตเพราะทุกคนต่างทำต่างๆตามอำเภอใจอยากทำอะไรอยากทำร้ายใครอยากขโมยทรัพย์สินต่างๆทำให้สังคมเนี่ยไม่ปลอดภัยนั้นจึงต้องมีกฎหมายหรือเนติธรรมมาควบคุมในการเป็นแบบแผนการดำเนินชีวิตของคนในสังคมนั่นเอง 3 แน่นอนว่าเนติธรรมหรือกฎหมายจะสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยสังคมเพราะถือว่าเป็นหลักทางกฎหมายที่ทุกคนในสังคมในแต่ละประเทศนั้นจะยึดกฎหมายตรงนั้นแล้วก็ ดำเนินชีวิตตามรูปแบบที่กฎหมายได้ กำหนดสิ่งต่างๆเอาไว้เนาะ หมายที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นๆแต่ ผมเชื่อว่าเราน่าจะเคยผ่านกันตามมา การปฏิบัติตนตามกฎจราจรเนี่ยก็ถือว่าเป็น หลักต่างๆที่บัญญัติไว้ในข้อของกฎหมายเพื่อที่จะช่วยลดอุบัติเหตุของคนในสังคมหรือบนท้องถนนนั่นคือกฎหมายไว้ถ้าทุกคนไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรนะถือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎของกฎหมาย แน่นอนว่าถนนหนทางรถราต่างๆก็จะวิ่งกันวุ่นอันตรายเนาะ ทำให้เกิดความไม่เรียบร้อยในสังคมนั่นจึงมีกฎหมายตรงนี้ไว้แล้วก็ การเสียภาษีของพ่อแม่แล้วหรือของพวกเราเนี่ยที่เสียภาษีทุกคนที่มีรายได้ที่ต้องจ่ายกันเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งในข้อกำหนดของตัวบทกฎหมายเพราะเงินตรงเนี้ยเป็นเงินกองกลางที่ช่วยเอามาใช้พัฒนาประเทศของพวกเรานั่นเอง ท้าย สหธรรม สหะเนี่ยถ้าว่าง่ายเธอนึกถึงเลยคำว่าสังคมสังคมสหสังคมหรือคำว่าสหจะหมายถึงความหลากหลายต่างๆเพราะสหธรรมหมายถึงวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อกันและการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม เช่น มารยาทไทย หรือขนบธรรมเนียมประเพณีไทย มาดูกันอีกว่าวัฒนธรรมด้านสหธรรมเนี่ยจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมคือ สังคมเหล่านั้นเนี่ยจะมีผลต่อการหล่อหลอมบุคลิกภาพที่ดีให้แก่สมาชิกในสังคมคุณครูเชื่อว่าถ้าเด็กคนหนึ่งได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีมีแต่ บุคคลต่างๆคนในสังคมต่างที่พูดจาไพเราะน่าฟังเรียบร้อยและใจเย็นคุณครูเชื่อว่าเด็กคนนั้นเมื่ออยู่ในสังคมที่ดีแล้วเนี่ยเขาจะ หล่อหลอมเขาให้เป็นคนใจเย็นพูดจาไพเราะและพูดจาดีเรียบร้อยแต่อีกทางหนึ่งกันถ้าบางคนเนี่ยเติบโตใน สลัมขอโทษครับเติบโตในสลัม ต่างคนต่างพูดจาคำหยาบปฏิบัติตัวพืชตนกันไม่ดีเชื่อไหมว่าเด็กคนนั้นก็จะเติบโตเป็นบุคคลเหล่านั้นในสังคมเพราะนั้นถือว่าคำว่าสังคมเนี่ยสำคัญเพราะสังคมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่หล่อหลอมบุคคลนั้นให้เป็นบุคคลอย่างไร เนาะ และสังคมยังสร้างความสามัคคีก่อให้เกิดความผูกพันสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่สังคมทำให้ความสัมพันธ์และมีการพึ่งพาอาศัยกันของบุคคลในสังคม อย่างเช่นข้อแรกในสังคมไทยเราเนาะ ให้สอนให้ เราเนี่ยเคารพผู้ที่อาวุโสกว่ารูปภาพด้านซ้ายเธอก็เป็นพี่ๆเขากำลังแสดงความเคารพคุณครู อยู่ โดยการไหว้เพราะวัฒนธรรมไทยของเราการเคารพเราใช้การไหว้เพราะถือว่าการไหว้เป็นมารยาทไทยที่มีเอกลักษณ์ ชาติไทย ที่เราภาคภูมิใจนั่นเอง ส่วนรูปภาพด้านขวาเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับศาสนธรรมเกี่ยวข้องอะไรกับสังคมรูปภาพเนี่ยหลายคนไม่ค่อยคุ้นเพราะเป็นประเพณีที่อยู่ทางภาคใต้เราจะเรียกประเพณีนี้ว่าประเพณีชักพระ ชักพระก็เหมือนการชักเขย่อการดึงการฉุดการลากเอาดูกันเราลากพระเพื่ออะไรเพราะเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานความเป็นมาคืออย่างนี้เรียน เขาเป็นประเพณีทำบุญในวันออกพรรษา ปฏิบัติตามความเชื่อว่าเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อโปรดพระมารดา เมื่อครบพรรษาเนี่ยพระองค์จึงเสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ ชาวบ้านที่นับถือพุทธหรือเรียกว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ย ก็ไปร่วมกันรับเสด็จแล้วอัญเชิญท่านหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยประดับบนบุษบกแล้วก็แห่แหน ภาคใต้สมัยก่อนคือถ้าเป็นภาพจริงเขาจะแห่แหนกันบน น้ำบนทะเลอันนี้ก็เป็นการเปรียบเปรยเนี่ยคือเรือลำหนึ่งที่มีพระพุทธเจ้าท่านประทับอยู่ตรงกลางเห็นไหมนักเรียนเขาก็จะชักจะลากไปตาม ลำน้ำเหมือนเป็นการต้อนรับพระองค์กลับลงมาจาก สวรรค์นั่นเองอันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขาเห็นว่าประเพณีก็ช่วยในเรื่องความเป็นสังคมการอยู่ร่วมกันและความสามัคคีกันในสังคมนั่นเอง อีกอันนึงที่เพิ่มเติมจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เรายังมีอีก3แนวทางที่ใช้ในการดำเนินชีวิตให้เราเนี่ยมีคุณค่าในการดำเนินชีวิตที่สำคัญ 1.2 คุณค่าของวัฒนธรรมกับการดำเนินชีวิต วัฒนธรรมมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคม อันเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติ วัฒนธรรมไทยเนี่ยให้คุณค่าแก่การดำเนินชีวิตไว้3ประการที่สำคัญคร่าวๆดังนี้ 1สีชมพู ปัญญาธรรม สามัคคีธรรม และคารวธรรม อีกรอบนะครับ ปัญญาธรรม สามัคคีธรรม คารวธรรมนักเรียนน่าจะพอเดาๆแล้วคำว่าปัญญาคำว่าสามัคคีคำว่าคารวะเนี่ยในเนื้อในแต่ละหัวข้อเนี่ยเขาน่าสื่อถึงหมายถึงอะไร ถ้าใครอยากรู้แล้วไปดูกันเลย ข้อแรกดีกว่า ปัญญาธรรม ดูกันว่าปัญญาธรรมเกี่ยวข้องอะไรกับการเป็นแนวหรือเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของพวกเราเพราะว่าปัญญาธรรมเนี่ยให้คุณค่าเกี่ยวกับการใช้เหตุผล รู้ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีการใช้เหตุผลการรู้ว่าสิ่งใดดีหรือสิ่งใดไม่ดีเนี่ยเราใช้อะไรในการวิเคราะห์ สมองนั่นเอง แต่เราจะเรียกอย่างสุภาพไปแล้วว่าเราใช้ปัญญา เราใช้ปัญญาให้รู้จักเลือกว่าการทำสิ่งใดเนี่ยมีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อตนเอง สังคมหรือประเทศชาติ เห็นได้ว่ารูปภาพด้านซ้ายล่างพี่เขากำลังนั่งประชุมกันอยู่แน่นอนว่า เขาต้องใช้ปัญญาใช้เหตุผลในการคุยกันในงานต่างๆเพื่อให้เกิดความประสบความสำเร็จ แล้วก็ออกเป็นรูปภาพด้านขวาเขาใช้ปัญญาและเหตุผลรู้ว่าสิ่งใดไม่ดีไม่ดีเนี่ยมาทำประโยชน์ต่อทั้งตนเองนะยังเผยแพร่ความรู้ต่างในการ หรือรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดว่าเพราะมันสิ่งไม่ดีเนาะเขาก็มาบอกต่อเพื่อนๆน้องๆให้แยกแยะว่าสิ่งใดเป็นควรหรือไม่ควรนั่นเองโดยผ่านการคิดใช้เหตุผลแล้วโดยการใช้ ปัญญาธรรมนั่นเอง 2สามัคคีธรรม ว่าสามัคคีธรรมมาจากความสามัคคีเพราะเราเนี่ยจะให้คุณค่าเกี่ยวกับความร่วมมือกันระหว่างบุคคล พี่น้องน้องพี่เพื่อนเพื่อนคุณครูเรียนเรียนครูต่างๆเพราะร่วมกันทั้งร่างกายและแรงใจทั้งแรงกายแรงใจในการร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อทำงานให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายร่วมกันที่กำหนดขึ้น มีความสามัคคีธรรมเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถคงความเป็นเอกราชอยู่ได้หรือเรามองในภาพโรงเรียนเราดีกว่า โรงเรียนเราก็มีกิจกรรมมากมายกิจกรรมใหญ่ๆเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้จากคนใดคนหนึ่งแต่ต้องเกิดขึ้นจากความร่วมทั้งแรงกายแรงใจทั้ง คุณครูและนักเรียนหรือแม้กระทั่งบุคลากรต่างๆในโรงเรียนร่วมไม้ร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมต่างๆที่ดีให้แก่โรงเรียนของเราพวกเราก็ได้ร่วมเนาะอันนี้ก็เป็นรูปภาพตัวอย่างเฉยๆเนาะครูเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในงานหรือกิจกรรมของโรงเรียนเราแน่นอนอย่างเช่นการช่วยยกโต๊ะการเก็บโต๊ะหรือแม้กระทั่งการเข้าร่วมกิจกรรมโดยความสามัคคีและความเป็นเรียบร้อยเราถือว่าเราได้ช่วยเป็นส่วนหนึ่งในความสามัคคีของโรงเรียนเราแล้วนะทุกคน ท้ายจริงแล้ว คารวะธรรม คารวะคารวะคำนี้คำว่าคารวะ ให้นักเรียนตีความเลยว่าคือความเคารพ คารวะ เคารพคารวะเคารพเพราะคารวะธรรมเนี่ยให้คุณค่าเกี่ยวกับการเคารพ ยกย่องความอ่อนน้อมถ่อมตนและการให้เกียรติซึ่งกันและกันรวมถึงความกตัญญูความเคารพความกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณของเรา แน่นอนว่าสังคมไทยเนี่ย จะสอนให้เรามีความรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเคารพผู้ใหญ่รู้จักผู้อาวุโสกว่ารู้จักเห็นบุญคุณของผู้มีบุญคุณแก่เราคือการสำนึกบุญคุณต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงามในสังคมไทยเนาะรูปภาพด้านซ้ายล่างกับคุณว่า เพื่อนๆเราที่เรากำลัง แสดงคารวะธรรมโดยการเคารพไหว้คุณครูบาอาจารย์ผู้ สั่งสอนมาแม้ว่าจะเป็นตั้งแต่คุณครูระดับชั้นอนุบาลป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 และป.6 ผู้เหล่านี้คุณครูเหล่านี้ก็เป็นผู้ที่เคยสั่งสอนเรามาก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่มี พระคุณแก่เรา เนาะ แล้วก็รูปภาพด้านขวาอันนี้คุณครูนำมาจากงานวันแม่แห่งชาติเมื่อปีที่แล้ว เห็นว่าก็จะมีการเชิญคุณแม่ของเราที่เป็นตัวแทนเนี่ยมาที่แล้วมาร่วมกิจกรรมในวันแม่แล้วก็มีการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ที่เป็นมารดาที่ให้ กำเนิดเรามาเนาะแล้วก็เลี้ยงดูเรามาจนถึงวันนี้เพราะนั้นก็นี่เป็นตัวอย่างที่ดีงามในสังคมไทยที่เราเรียกว่าการคารวะธรรมหรือว่าเป็นการเคารพ นั่นเอง หมดแล้ววันนี้ คุณครูอยากให้คะแนนเราจังเลย คุณครูขออนุญาตสั่งการบ้านพวกเราแบบง่ายๆได้ไหมครับข้อเดียววันนี้มีข้อเดียวจริงๆนักเรียนครับไปหยิบสมุดมาเขียนวันที่เลยว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ที่9เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2564 โจทย์ข้อเดียวมีอยู่ว่าล่าสุดที่เราเรียนเมื่อกี้ข้อหนึ่งถามว่าวัฒนธรรมไทยที่ให้คุณค่ากับการดำรงชีวิตที่มี3ประการข้อที่แล้วเราเรียนกันมาเนี่ยได้แก่อะไรบ้างพร้อมทั้งบอกความหมาย คุณไหมถ้าใครจำได้ย้อนไป นี่ได้1ข้อ นี่นักเรียนแคปหน้าจอทีละข้อเลยมายาธรรมคืออะไรหมายถึงอะไร สามัคคีธรรมคืออะไรหมายถึงอะไรแคปหน้าจอไว้ 3คารวธรรมหมายถึงอะไรมีความสำคัญอย่างไรนักเรียนก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็มาทำการบ้านเห็นไหมไม่ง่ายหรือไม่ยากเลยครูให้ข้อเดียวพอถ้าใครทำเสร็จแล้วรบกวนถ่ายรูปการบ้านหน้านี้ แล้วเอารูปภาพเนี่ย ไปที่ไลน์กลุ่ม วิชาสังคมแต่ละห้อง 5/1 สังคม 5/2 5/3 5/4 5/5 และ 5/6 ก็เอารูปภาพเนี่ยใส่ในอัลบั้มที่เป็นชื่อของตนเองอัลบั้มใครอัลบั้มเลยนักเรียนเพราะว่าคุณครูจะไปตรวจใน ช่องทางที่เป็น อัลบั้มของเรียนแต่ละคนครูให้คะแนนตั้งแต่เริ่มถึงล่าสุดเลยเนาะไม่ยากเนาะอ่ะ คุณครูก็ขอขอบใจมากเลยที่เรียนกับคุณครูมาถึงจนท้ายคลิปนี้ครูหวังว่าพวกเราจะ ทำกันบ้างและตั้งใจเรียนเนาะไม่ยากเนาะอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใน วันพรุ่งนี้ ในหัวข้อที่ ชื่อว่า ภูมิปัญญาไทย ขอกันไปก่อน เด็กๆอย่าลืมทำกันบ้านนะครับอ่ะ บ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ